คีย์บอร์ดอลูมิเนียมไร้สาย 98%เสียง Creamy มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็ม ตัวใหม่ของแบรนด์ DK รุ่น DKgalaxy100 ราคาแค่ 3,790 บาท จะเป็นยังไงไปดูพร้อมพี่กวินได้เลยฮะ จากกระแสตอบรับที่ดีมากของ DKALA 75 จนทำให้สินค้า out stock กันไปเลยช่วงหนึ่งครับ ทำให้ตอนนี้ DKThailand ได้มีการออกรุ่นใหม่เพิ่มนะครับ เป็นคีย์บอร์ดอลูมิเนียมไร้สายไซส์ 98% ตัวแรกของ DK ซึ่งขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสเปคที่ลูกค้าถามหากันมาเยอะมาก เพราะว่าหากดูในตลาดตอนนี้ที่เป็นอลูมิเนียมส่วนมากจะเป็นไซส์ 65% หรือ 75% เป็นหลักนะครับ ส่วน Layout ที่เป็น 98% ส่วนมากจะเป็นแบบต่อสายเท่านั้น แต่วันนี้ทาง DK เขาจัดให้แล้วนะครับ กับ DKgalaxy100 คีย์บอร์ดอลูมิเนียมไร้สายไซส์ 98% ที่มีการ collab กับทางแบรนด์ VTER หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อ แต่แบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ลูกของ Feker ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในต่างประเทศ โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็ม เรียกว่าครบจบในตัวเดียว มา unboxing กันเลยนะครับ โดยตัว DKgalaxy100 ตัวนี้นะครับ กล่องก็จะออกแบบมาในธีม Galaxy ที่ดูสวยเลยครับ เปิดออกมาก็จะเจอกับถุงหุ้มกันรอยคีย์บอร์ด ตัวคีย์บอร์ด และกล่อง accessory นะครับที่ภายในบรรจุสายเคเบิล ที่ดึงสวิตช์ Wireless Dongle 2.4 แล้วก็สวิตช์สำรอง ส่วนตัวคู่มือรุ่นนี้จะให้มาเป็นแบบ e-manual นะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน QR code ข้างกล่องเพื่อดาวน์โหลดคู่มือและลงทะเบียนรับประกันสินค้าได้เลยครับ ในส่วนของ Layout ของเจ้า DKgalaxy100 จะเป็นคีย์บอร์ด 98% ซึ่งเป็นขนาดยอดฮิตสำหรับคนที่ชอบใช้ numpad เพราะมีขนาดกระทัดรัดกว่าคีย์บอร์ด full size ประมาณ 15% แต่ยังคงสามารถใช้ numpad ได้อยู่นะครับ ทำให้ไม่กินพื้นที่โต๊ะมากจนเกินไป อีกทั้งยังจัดโต๊ะคอมก็ยังดูสวยด้วยครับ เหมาะกับสายทำงานและก็สายเล่นเกมเลย มาดูในเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับ DKgalaxy100 เป็นคีย์บอร์ดอลูมิเนียมทั้งตัว ให้สัมผัสที่แข็งแรง และที่สำคัญที่สุดคือช่วยในเรื่องของเสียงที่แน่นและก็เพราะมากยิ่งขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นคีย์บอร์ดอลูมิเนียมทั้งตัวและมีขนาด 98% ดังนั้นจะมีน้ำหนักที่สูงหน่อยนะครับ โดยจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 2 กิโลกรัมครับ เจ้า DKgalaxy100 จะมีให้เลือก 2 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่สี Shadow Black และก็ Snow White โดยสี Shadow Black จะมาในธีมสีดำเข้ม แต่ก็ยังมีการตัดสีม่วงมาเพื่อให้ดู soft ลงนะครับ เป็นสีที่เข้ากันได้อย่างลงตัว ส่วนสี Snow White ตัวเคสจะออกเป็นสีขาว และ keycap จะเป็นโทนสว่างทำให้คีย์บอร์ดดูมินิมอลแล้วก็น่ารักมากๆครับ นอกจากนี้ตรงบริเวณ arrow จะมีการตกแต่งด้วยรูปดาวตกที่ไฟสามารถทะลุผ่านได้นะครับ หากมองในตอนกลางคืนจะสวยมากเลย มาดูด้านบนคีย์บอร์ดก็จะมีการใส่แบชตกแต่งเขียนว่ารุ่น Galaxy 100 มานะครับ ซึ่งไม่ได้ช่วยแค่เรื่องความสวยงามอย่างเดียว ซึ่งเดี๋ยวพี่กวินจะอธิบายประโยชน์ให้ฟังทีหลังนะครับ บอกเลยว่าตัวเด็ดเลยครับ นอกจากนี้ก็จะมีช่องเสียบสาย แล้วก็สวิตช์ toggle สลับโหมดอยู่นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้สะดวกสบาย เนื่องจากคีย์บอร์ดอลูมิเนียมหลาย ๆ รุ่นในตอนนี้ตัว toggle switch จะซ่อนอยู่ใต้ keycap นะครับทำให้การใช้งานไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ ส่วนทางด้านใต้คีย์บอร์ดก็จะมียางกันลื่น 4 จุด แล้วก็จะมี wedge ที่เป็นลายของระบบ Galaxy นะครับพี่กวินชอบเลยครับทำให้คีย์บอร์ดไม่ดูเรียบเกินไป ตัว Keycap จะผลิตจากวัสดุ PBT ผลิตโดยกระบวนการ Double Shot ซึ่งข้อดีของกระบวนการนี้คือจะทำให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษคงทนและไม่มีวันลอกตลอดอายุการใช้งานเลยครับ นอกจากนี้ตัว Keycap ยังมาในทรง MDA Profile เป็นโปรไฟล์ที่มีความสูงระดับกลางๆ และสามารถใช้งานได้ทุกประเภท และข้อดีของ MDA Profile คือตัวปุ่มจะมีรูปร่างโค้งมน เพื่อให้เข้ากับปลายนิ้ว ทำให้เวลาเรากดจะรู้สึกพิมพ์เต็มนิ้วและช่วยพิมพ์ได้แม่นยำมากขึ้น และให้สัมผัสการพิมพ์ที่นุ่มกว่าทรงทั่วไป นอกจากนี้หากใครต้องการคีย์ไทยเพิ่มเติมทาง Big Penguin ก็สามารถทำเลเซอร์ภาษาไทยเพิ่มบน Keycap ให้ได้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนงานประกอบ DK Galaxy 100 ต้องบอกว่าภายในถือว่าจัดเต็มมากๆครับ โดยจะเป็นโครงสร้าง Gasket Structure ที่มีการใช้ Flex Cut PP Plate และทำการใส่โฟมมาให้ถึง 5 ชั้น ดังนั้นจากองค์ประกอบทั้งหมดจะช่วยลดเสียงไม่พึงประสงค์ออกไป ทำให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นคีย์บอร์ดที่เสียงแน่นมากๆครับ ตอนนี้จะมาพูดถึงประโยชน์ของ Bash Galaxy 100 ซึ่งไม่ได้ช่วยแค่เรื่องความสวยงามอย่างเดียวนะครับ แต่ภายในเขาจะมี external antenna ก็คือตัวส่งสัญญาณซ่อนไว้ข้างในนะครับ ซึ่งช่วยให้การใช้งานบลูทูธแล้วก็ 2.4 มีความเสถียรมากขึ้น ลดการบล็อกสัญญาณจากเคสอลูมิเนียม เนื่องจากเป็นที่รู้กันนะครับว่าคีย์บอร์ดอลูมิเนียมหากใช้โหมดไร้สาย ตัวเคสอลูมิเนียมจะทำการบล็อกสัญญาณไว้บางส่วน ทำให้พวกคีย์บอร์ดอลูมิเนียมจะมีสัญญาณไร้สายที่สู้พวกเคสพลาสติกไม่ได้ครับ รุ่นนี้ยังเป็นระบบ Full Hot Swap รองรับทั้งสวิตช์แบบ 3 pin และก็ 5 pin เลยครับ มาในส่วนของสวิตช์นะครับ รุ่นนี้จะใช้ Huano Huasun Switch นะครับ ซึ่งเป็น Linear Switch ที่มีการ Pre-lube มาให้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าพูดเรื่องของเสียงคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยพี่กวินคงนิยามคำว่า Creamy ครับ เป็นเสียงที่แน่น แล้วก็ออกไปทางโทนทุ้มๆ ฟังแล้วจะสบายหูไม่น่ารำคาญครับ ใช้ได้ทั้งทำงานแล้วก็เล่นเกม ซึ่งเดี๋ยวพี่กวินมี Sound Test ให้ตอนท้ายคลิปครับ DK Galaxy 100 จะรองรับการเชื่อมต่อ 3 โหมดนะครับ ทั้งต่อสาย Bluetooth ได้ 3 อุปกรณ์ และ Wireless 2.4 ได้อีก 1 อุปกรณ์ โดยมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านบนของคีย์บอร์ด ซึ่งสะดวกสบายในการใช้งานมากครับ นอกจากนี้อีกหนึ่งไฮไลท์คือรุ่นนี้ใส่แบตมาให้ถึง 8,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 8,000 มิลลิแอมป์นี่ถือว่าเยอะมากๆ และไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนที่จะใส่แบตมาให้เยอะขนาดนี้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังรองรับทั้ง Windows macOS iOS และก็ Android สามารถปรับเป็นโหมด Windows ได้โดยการกด Fn บวก A ค้าง 5 วินาที และสามารถปรับเป็น Mac หรือว่า iOS Mode โดยการกด Fn บวก S ค้าง 5 วินาทีครับ ตัวไฟจะเป็น Full RGB และวางมาใน South Facing นะครับ ทำให้รุ่นนี้สามารถใช้ Keycap Profile ไหนก็ได้โดยไม่มีปัญหาเลยครับ โดยค่า Default นะครับสามารถปรับไฟได้ทั้งหมด 19 รูปแบบ ปรับเพิ่มลดแสง แล้วก็ปรับความเร็วของเอฟเฟกต์ได้ ตัวโลโก้ดาวตกไม่ได้มีเพียงแต่ความสวยงามนะครับ แต่ยังทำหน้าที่เป็น battery indicator อีกด้วย หากแบตเตอรี่ต่ำกว่า 10%ตรงดาวตกจะมีไฟสีแดงกระพริบ และหากชาร์จไปเรื่อยๆจนแบตเตอรี่เต็ม ตัวดาวตกจะแสดงสีเขียวประมาณ 60 วินาที และจะกลับเข้าสู่โหมดไฟปกติที่เราตั้งค่าไว้ นอกจากนี้เราสามารถกด FN บวก Space Bar ในโหมดไร้สาย เพื่อทำการเช็คแบตเตอรี่ได้คร่าวๆด้วยครับ โดยสามารถดูได้ในแถวเลข 1 ถึงเลข 0 หากขึ้น 1 แสดงว่ามีแบตเตอรี่ประมาณ 10% และขึ้นเลข 9 แสดงว่าแบตอยู่ที่ประมาณ 90% ครับ มีซอฟต์แวร์สำหรับการ custom ฟังก์ชันต่างๆ ได้ เช่น ปรับไฟ มาโคร หรือปรับปุ่มต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ dekthailand.com เดี๋ยวพี่กวินจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มาพูดถึงราคาของ DK Galaxy 100 นะครับ ต้องบอกว่าราคาเบากว่าที่พี่กวินคิดมากๆเลยครับ โดยมีค่าตัวอยู่เพียงแค่ 3,790 บาทสำหรับ Key Ink ส่วนใครอยากได้แบบมีภาษาไทยก็สามารถสั่งแบบเลเซอร์ได้ โดยจะมีราคาอยู่ที่ 3,990 บาทครับ สรุปเลยนะครับพี่กวินมองว่า DK Thailand ออกสินค้าใหม่ได้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้ดีมากครับ ในราคาเพียงแค่ 3,790 บาท แต่ได้สินค้าที่มีสเปคจัดเต็มขนาดนี้ แถมใส่แบตมาให้ไม่กักถึง 8,000 มิลลิแอมป์ดังนั้นหากใครกำลังมองหาคีย์บอร์ดอลูมิเนียมไร้สายขนาด 98% อยู่ เจ้าตัว DK Galaxy 100 ก็ถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับ แต่ก็อาจจะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่าคีย์บอร์ดอลูมิเนียมก็จะมีน้ำหนักมาก อาจจะไม่สะดวกสำหรับคนที่ต้องพกพานะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดทุกช่องทาง หรือทดลองสินค้าและเข้ามาซื้อที่หน้าร้านของ Big Penguin สาขาที่ 59 Westgate MRT 3 แยกบางใหญ่ได้เลยนะครับ โดยทางร้านจะมีคีย์บอร์ดให้เลือกมากกว่า 70 รุ่น 20 แบรนด์นะครับ นอกจากนี้ใครที่ซื้อคีย์บอร์ดกับ Big Penguin สามารถอุ่นใจได้เลยนะครับ เพราะ Big Penguin เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคีย์บอร์ดครบวงจร สินค้าทุกชิ้นมีประกันศูนย์ไทย และมีบริการ support หลังการขายตลอดการใช้งานแม้หลังประกันจะหมดไปแล้วครับ ชอบไม่ชอบคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้ หรือตัวต่อไปอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับ